สวัสดีค่ะ วันนี้ Am crochet นะคะมาแชร์เทคนิคง่ายๆสำหรับมือใหม่หัดถักเสื้อโครเชต์นะคะ เป็นเสื้อ สำหรับถักจากคอลงมานะคะ เริ่มต้นจากคอลงมานะคะ ซึ่งมีอยู่ 5 วิธีด้วยกันนะคะ 5 เทคนิคง่ายๆ ก่อนที่เราจะไปหัดถักเสื้อนะคะ มาดูกันเลยนะคะ วิธีที่ 1 ก็คือ วิธีนับช่วงลาย อันนี้เป็นตัวอย่างที่ปริ้นมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ บางช่วงลายเขาจะให้ ตัวนี้มาแล้วนะคะ นี่ก็คือที่เขาให้เรามาแล้วก็คือเราแค่ มานับดูเราก็นับไปเลยค่ะว่ามีกี่ช่วงลายก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 อันนี้เขาให้มาแล้วจะง่ายหน่อยนะคะ ก็จะได้ 1 ช่วงลายก็จะเท่ากับ 20 โซ่ 20 โซ่ แต่บางช่วงลายเขาที่เขาให้มาเขาจะให้เฉพาะ ลายมาอย่างเดียว เขาจะไม่กำหนดให้มา ซึ่งเราก็ต้องหาเองนะคะ วิธีหาเองง่ายๆ ถ้าเทคนิคง่ายๆนะคะ ถ้าเราดูจาก เริ่มต้นลายในแถวแรกช่วงลายแรก เราจะอาจจะ ดูยากนิดนึงอาจจะพลาดได้นะคะ เราก็มาดูว่าสิ้นสุดลายแรก ช่วงลายแรกสิ้นสุดตรงโซ่นี้ เพราะว่าเขาถักมาถึงโซ่นี้ใช่ไหมนะคะ ก็ถัก double crochet 2หลักลงในหลักเดียวกันลงในห่วงเดียวกันนะคะ เราก็เริ่มจาก โซ่ถัดไปนับ1นับ1มาเลยจนสิ้นสุด สิ้นสุดเขาก็ต้องสิ้นสุด ลายนี้เหมือนกัน ถึงห่วงตรงกลางนี้พอดีเราก็นับมาเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อันนี้ก็จะได้ 20 นะคะ นี่ก็คือ เทคนิคการนับลายนะคะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ ต่อไปข้อ 2 หาความกว้างของลาย หาความกว้างของลาย สมมติว่าเราเลือกจะถักลายนี้ นะคะ หาความกว้างของลาย ลายนี้เรานับได้ 20 โซ่ 20 โซ่ เราก็มาดูว่า 20 โซ่ 1 โซ่ก็จะเท่ากับประมาณ 1 เซนนะคะ เอาง่ายๆ 20 โซ่เราก็มาดูด้านนิ้วก็จะเท่ากับ 8 นิ้วพอดี เพราะฉะนั้น 20 โซ่ ก็จะได้ 8 นิ้วนะคะ อันนี้ก็คือเราได้แล้วนะคะ ข้อ 2 ความกว้างของลาย ต่อไปข้อ 3 ข้อ 3 เราหาจำนวนช่วงลาย อันนี้สำคัญแล้ว หาจำนวนช่วงลาย เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเสื้อ 1 ตัว เราจะใช้กี่ช่วงลายนะคะ มันสำคัญนะคะ หาจำนวนช่วงลายวิธีง่ายๆก็คือ เราจะ เอาวัดรอบอก ก็คือง่ายๆก็คืออกบวกแขนบวก หน้าอกวัดรอบอกบวกรอบต้นแขนนั่นเองนะคะ สมมุติว่า อกบวกแขนนะคะ อกเราวัดได้ 34 มองเห็นไหมเอ่ย 34 บวกแขน 11 เราก็ต้องบวก 2 ข้างนะคะ แขน เท่ากับ 34 บวก 22 ก็จะได้เท่ากับ 56 นะคะ อันนี้จำนวนช่วงลายนะคะ ก็คือหน้าอก อกบวกแขนเท่ากับจำนวนช่วงลายนะคะ นี่ก็คือเราจะได้ทั้งหมด 56 นะคะ ต่อไป จำนวน 56 ช่วงลายก็คือช่วงลายที่เราต้องถักก็คือ 56 ช่วงลายนะคะ ถ้าเราอยากต้องการให้มันหลวมนิดนึง เราก็เพิ่มช่วงลายไปอีกสัก 2 ช่วงลายก็ได้นะคะ กรณีเสื้อด้านหน้ากับด้านหลัง เท่ากันนะคะ เพิ่มอีก 2 ช่วงลาย จำนวนช่วงลายที่จะถักควรจะเป็นเลขคู่นะคะ สำหรับคนที่หน้าอกใหญ่นะคะ ควรจะแบ่งให้ด้านหน้ากว้างกว่าด้านหลังนะคะ อย่างน้อย 1 ช่วงลายนะคะ เราได้จำนวนช่วงลายที่เราจะถักแล้วนะคะ ต่อไป เราก็ เป็นข้อ 4 นะคะ ข้อ 4 เราก็หาจำนวนโซ่ ตอนขึ้นต้นชิ้นงานนะคะ หรือว่า วิธีหาจำนวนโซ่ตอนขึ้นต้นชิ้นงานว่าเราจะขึ้นเท่าไหร่นะคะ เราก็ ง่ายๆเลยก็คือวัดรอบ ศีรษะของเรานั่นเองนะคะ เวลาเราใส่เสื้อเราก็ต้องให้สวมเข้าไปให้ผ่านศีรษะของเราได้ใช่ไหม แล้วก็วัดรอบศีรษะของเรานะคะ แล้วก็เผื่อไปสักนิ้วหนึ่งนะคะ วัดได้ อันนี้แอมวัดได้ 21 นะคะ ก็จะเผื่อไป 1 นิ้ว ให้เขาหลวมนิดนึงนะคะ ก็จะได้ 22 นิ้ว 22 นิ้วก็จะมาลง 56 ช่องพอดี ซึ่งเขาก็จะตรงกันกับ เมื่อกี้นะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนขึ้นต้นเราก็จะถัก 56 ห่วงนะคะ ต่อไปข้อ 5 ข้อ 5 เรา มาดูวิธีการแบ่งแขนกับช่วงตัวว่าจะแบ่งเท่าไหร่ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ง่ายๆ เรามาดูกันนะคะ เวลาเราถักเสื้อ เราจะถัก เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เอาคร่าวๆก่อนนะคะเพื่อนๆ เวลาเราถักเสื้อเราก็จะ ออกมาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะกว้างขึ้นกว้างขึ้น แล้วก็ ตรงด้านข้างตรงนี้จะเป็นตะเข็บ ขยาย ด้านข้างสองข้างนี้จะเป็นตัวแขนเสื้อเป็นช่วงไหล่นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นเสื้อด้านตัวเสื้อด้านหน้ากับด้านหลัง นะคะ วิธีแบ่งก็ง่ายๆก็คือเราก็วัดรอบอกได้ 34 บวกแขน 11 สองข้างก็เท่ากับ 56 แล้วเราก็เอามาหารกับจำนวน เอารอบอกเนี่ยค่ะมาหารกับจำนวน ความกว้างของชิ้นงาน ความกว้างของช่วงลายที่เราหาได้เมื่อกี้ค่ะ ก็คือ 8 นิ้ว ก็จะเท่ากับ 7 ก็จะเท่ากับ 7 นิ้ว 7 แล้วก็เอามาแบ่ง อันนี้เราวัด 2 ข้างแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะหารออกมา 7 นี้ก็คือจะเป็นทั้ง2ด้าน ก็คือ ตรงนี้เราตัวเสื้อจะเป็น 4 ไหล่ก็จะเป็น 3 เมื่อด้านหน้า 4 ด้านหลังก็ต้อง 4 เหมือนกันนะคะ ด้านข้างก็จะเหมือนกัน เพราะว่าเราวัดมาทั้งสองข้างแล้ว ก็จะรวมเป็นทั้งหมดก็เป็น 14 ทั้งหมดก็เป็น 14 ช่วงลายนะคะ อาจจะงงๆนะคะ เดี๋ยวพอเราเริ่มไปถัก เราก็จะเข้าใจนะคะ อันนี้เป็น 5 เทคนิคง่ายๆสำหรับ มือใหม่หัดถักนะคะ หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่เพิ่งเริ่มหัดถักเสื้อนะคะ อาจจะดูงงๆนะคะ เดี๋ยวพอเราเริ่มหัดถักไปเราก็จะเข้าใจนะคะ มันก็จะ เดี๋ยวจะรู้เองว่า อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้ ช่อง Am crochet ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ